الحمد لله. الحمد لله القائل: من عمل صالحا من ذكر وأنثى وجعل من عمل صالحا من ذكر أو أنثى وهو مؤمن فلنحيينه حياة طيبة ولنجزينهم أجرهم بأحسن ما كانوا يعملون. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن استن بسنته واهتدى بهديه إلى يوم الدين. أما بعد، فيا عباد الله، اتقوا الله، وأوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل وبطاعته لعلكم تفلحون. قال الله تعالى في كتابه العزيز: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. وقال تعالى: والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. Hadirin Jumaat yang dikasihi sekalian, bertakwalah kita kepada Allah dengan sebenar-benar takwa. Jadikanlah takwa di mana sahaja kita berada. Kita takut kepada Allah dengan kita mengerja segala perintahnya dan menjauhi larangannya. Sesiapa yang ada takwa di dalam hidup, orang itu adalah berada di atas jalan yang benar, betul dan boleh bawa diri dia ke jalan yang baik, dunia sampai ke akhirat. Sebalik pada tu, orang yang tidak ada takwa kepada Allah, dia sanggup buat dosa, sanggup langgar perintah dan sanggup buat apa sahaja mengikut hawa nafsu dia. Apatah lagi, dia akan digoda oleh syaitan, oleh jin dan akan dibawa oleh hawa nafsu ke jalan yang tidak baik. พี่น้องที่เคารพรักทุกท่าน ผ่านไปแล้วหนึ่งอาทิตย์ของเดือนมุฮัรรอม ปีฮิจเราะห์ศักราช 1442 ผมเข้าใจว่าคุตบะห์2อาทิตย์ที่ผ่านมาหรือ1อาทิตย์ที่ผ่านมาเนี่ย บรรดาคอตีบ บรรดานักวิชาการ นักบรรยายทั้งหลายก็มักจะพูดถึงเรื่อง การเปลี่ยนแปลงการพัฒนาชีวิตเนื่องใน ปีฮิจเราะห์ศักราช ก็ทุกปีเป็นการตักเตือนซึ่งกันและกันว่า วันเวลาที่ผ่านไป ที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลากำหนดให้กับทุกประชาชาตินั้น ย่อมเป็นเวลาที่สำคัญที่ทุกคนจะต้องคำนึงถึง ผมขออนุญาตวันนี้ พูดถึงเรื่องรุกล ของการใช้ชีวิต เหมือนกับรุกลตอนที่เราละหมาด ตั้งแต่เราตักบีเราะตุลอิหรอมก็จะต้องมีเนียต จะต้องมีการอ่านอัลฟาติฮะห์ จะต้องมีรุกูอ์มีสุญูดจนกระทั่งเรา ให้สลามก็คือ แสดงถึงการเสร็จสิ้นของพิธี ละหมาดอย่างน้อย2 รักอะห์ที่เราได้ปฏิบัติ ในชีวิตประจำวันของเราที่ไม่รวมถึงละหมาดอื่นๆละหมาดฟัรดูและละหมาดสุนัต พี่น้องครับ ชีวิตเราจะต้องมีรุกล รุกลสำคัญในชีวิตเนี่ย ก็เป็นสิ่งที่จะนำไปสู่ความดีงาม ของการใช้ชีวิต นำไปสู่ความบารอกัต ความเป็นสิริมงคล แล้วก็ก้าวไปสู่สวรรค์ที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้เตรียมไว้ สำหรับบรรดามุตตะกีน เราจะเห็นได้ชัดเจนในอัลกุรอานที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ตรัสว่าอัลลซีนะอามานูวะอามิลุศอลิฮัต บรรดาผู้ศรัทธาและบรรดาผู้ที่ประกอบคุณงามความดีอามัลซอเลห์นั้นก็จะกลายเป็น ผู้ที่จะได้พำนักอยู่ในสวนสวรรค์อันนิรันดร์ แต่กว่าจะไปถึงจุดนั้น พี่น้องครับเราก็ต้องมีหลายๆอย่าง ที่จะต้องรวบรวมมาเป็นรุกลในการใช้ชีวิตของเราซึ่งผมขอหยิบยกเพียงแค่ส่วนหนึ่งของรุกล ซึ่งในภาษาอาหรับเรียกว่ารุกนุลฮายะห์ นะครับถึงแม้ไม่ได้ปรากฏ เป็นหะดีษหรืออายะห์อัลกุรอานแต่พอมารวบรวมทั้งหมดนั้นก็จะได้รู้ว่า นี่คือสิ่งที่จำเป็นสำหรับทุกชีวิต บนโลกนี้ ก็คือจะต้องมีอิสลามที่สะอาดบริสุทธิ์ จะต้องมีอีหม่านที่เข้มแข็ง จะต้องมีจิตที่ดีและบริสุทธิ์สะอาด จะต้องมีจรรยามารยาทที่งดงาม จะต้องมีการปฏิบัติอย่างต่อเนื่อง จะต้องมีความอิคลาสหรือความบริสุทธิ์ใจ ในการประกอบคุณงามความดี จะต้องมีการคิดคำนวณการงานและภาระหน้าที่ของตน จะต้องมีการเสียสละเพื่อมนุษยชน จะต้องมี อิบาดะห์ที่งดงามและต่อเนื่อง และสุดท้ายก็คือมีความหวัง ที่ดีในพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาที่จะได้ชี้กำหนดชะตาของเราทั้งโลกนี้และอาคิเราะห์ นี่คือ10ประการที่ผมนำเสนอให้กับพี่น้องในวันนี้ครับ ว่ามันเป็นรุกลในการใช้ชีวิต หากปราศจากหรือขาดรุกลใดรุกลหนึ่ง หรืออาจจะมีอีกหลายๆรุกลในชีวิตของเรานั้น ย่อมเป็นสิ่งที่บกพร่องในการใช้ชีวิตของเรา พี่น้องครับ ถ้าเราไม่มีอิสลามไม่มีอีมานก็แน่นอนนะครับเราก็จะตกศาสนาหรือเราอาจจะไม่ได้เป็นมุสลิม แต่สิ่งที่สำคัญ ที่ไม่น้อยกว่ารุกลอิสลามและรุกลอีมานนั้นก็คือ รุกลที่เราจะต้องใช้เพื่อเป็นการประกอบและก็เป็นปัจจัยสำคัญในการใช้ชีวิตของเราก็คือเราจะต้อง อยู่กับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ทุกเมื่อ ทุกการงานทุกหน้าที่ ทุกที่ทุกเวลา อัลลอฮ์ทรงอยู่กับเรา แล้วก็เราจะต้องนึกถึงอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาทุกเวลา ดังที่ซอฮาบะห์คนหนึ่ง ไปหาท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมแล้วก็ไปบอกแก่ท่านรอซูลว่า โอ้รอซูล อิบาดะห์และก็สิ่งที่จะต้องปฏิบัติในศาสนาเนี่ยย่อมมีมากมาย ขอให้ท่านนบีจงชี้แก่ฉันเนี่ยสิ่งหนึ่ง ที่ เป็นการรวบรวมเนื้อหาทั้งหมดที่มีอยู่ในอิสลามในอีมานและก็ทั้งชีวิตนี้นบีก็บอกว่าลายะซาลุลิซานุกะรอตบันมินซิกริลลาห์ ให้ลิ้นของเจ้าหรือให้หัวใจของเจ้าเนี่ย แฉะหรือเปียกด้วยการรำลึกถึงพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทุกเมื่อ นี่คือหัวใจสำคัญนะครับ ของการใช้ชีวิตคนเราอาจจะหันเหในบางเรื่องในบางครั้งบางคราวเพราะเราขาดการติดต่อจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา เราหลงลืม เราไม่ได้ซิกรต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาซึ่งที่ผมหมายถึงซิกรต่ออัลลอฮฺตะอาลาในที่นี้ไม่ใช่ลิ้นของเราจะต้องกระดิกกระดุกกระดิกด้วยการรำลึกด้วยการกล่าวซุบฮานัลลอฮ์อัลฮัมดุลิลลาฮ์อัลลอฮุอักบัรลาฮาวลาวะลากุวะตะอิลลาบิลลาฮิลอาซีลอาซีมเสมอไป แต่ให้เรารู้สึกว่า ทุกสิ่งทุกอย่างที่เราทำนั้นอัลลอฮ์ทรงได้ยินทรงฟังทรงมองและเห็นทุกสิ่งทุกอย่างที่เรากระทำ นั่นแหละบ่งบอกถึงอากีดะห์ของเราก็เป็นอากีดะห์ที่ถูกต้อง อามาลการปฏิบัติหน้าที่ของเราในฐานะเป็นบ่าวคนหนึ่งของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลามันก็จะอยู่บนแนวทางที่ถูกต้อง แล้วก็เราหวังเป็นอย่างยิ่งว่า ถ้าหากพลเมืองเรา มีคนที่ มีแต่ความดี มีแต่คนที่มีสัจธรรมในชีวิตอัลฮัมดุลิลละห์คงไม่มีอบายมุข คงไม่มีสิ่งเลวร้ายที่เกิดขึ้น ในบ้านเมือง เพราะทุกคนเป็นบ่าวที่ดีของอัลลอฮ์ ทุกคนไม่ขโมยทุกคนไม่นินทาไม่ใส่ร้าย ไม่ว่าคนนั้นไม่ว่าคนนี้ ทุกคนล้วนยำเกรงต่อพระองค์อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานี่แหละคือจุดประสงค์ที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาบอกในอัลกุรอานว่าวะมาคอลักตุลจินนะวัลอินซะอิลลาลิยะบุดูน ฉันหรือเราไม่ได้สร้าง จินและมนุษย์ยกเว้นเพื่อประกอบอิบาดะห์แก่ฉัน อัลฮัมดุลิลละห์ เราในฐานะบ่าวคนหนึ่งที่อยู่บนโลกนี้มาอาศัยทุกสิ่งทุกอย่างที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้แก่เรานั้น จุดประสงค์ ที่สูงสุดก็คือเราจะต้องเป็นบ่าวที่ดีของพระองค์ ดังนั้นการที่จะเป็นบ่าวที่ดี ก็ต้องอาศัยรู้กฎต่างๆที่ ผมได้กล่าวเมื่อสักครู่อาจจะเป็นแค่ส่วนหนึ่งของรุกล ในการใช้ชีวิตยังมีอีกมากมายเป็นร้อยๆดังที่ปรากฏในอัลกุรอานและก็ในอัสซุนนะห์ของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม และหวังเป็นอย่างยิ่ง ผมหวังเป็นอย่างยิ่งและพี่น้องก็หวังเป็นอย่างยิ่งเช่นกันว่าเราทุกคน จะเป็นบ่าวที่ดีแล้วก็จะได้พำนักอยู่ในสวนสวรรค์อันนิรันดร์ที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเตรียมไว้สำหรับผู้ที่บริสุทธิ์สะอาดเท่านั้นที่จะได้ก้าวไปสู่ การพำนักอันนิรันดร์ถาวร อยู่ในสวนสวรรค์อินชาอัลลอฮ์ อะอูซุบิลลาฮิมินัชชัยฏอนิรเราะญีม มันอะมิลศอลิฮันฟะลินัฟซิฮิ วะมันอะซาอะฟะอะลัยฮาวะมาร็อบบุกะบิซัลลามินลิลอะบีด บารักัลลอฮุลีวะละกุมฟิลกุรอานิลอะซีมวะนะฟะอะนีวะอียากุมบิมาฟีฮิมินัลอายาติวะซิกริลฮะกีมวะตะกับบะลมินนีวะมินกุมติลาวะตะฮ์อินนะฮูฮุวะสมีอุลอะลีมอะกูลุกอลีฮาซาวะอัสตัฆฟิรุลลอฮะลีวะละกุมวะลิซาอิริลมุสลิมีนวัลมุสลิมาติมินกุลลิซัมบฟัสตัฆฟิรูฮ์อินนะฮูฮุวัลฆอฟูรุรเราะฮีม อัลฮัมดุลิลลาห์ อัลลซี ฮะดานาลิลอิสลามวัลอีมาน วะกะฟาบิฮิมามินอะอซะมินนิอัม วะกะฟาบิลลาฮิวะกีลาวะกะฟาบิลลาฮิชะฮีดา อัชฮะดุอัลลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์วะฮดะฮุลาชะรีกะละฮ์ วะอัชฮะดุอันนะมุฮัมมัดันอับดุฮุวะรอซูลุฮ์ อัลลอฮุมมะศ็อลลิวะซัลลิมวะบาริกอะลานบีนามุฮัมมัดวะอะลาอาลิฮิวะศอฮบิฮิอัจมะอีนอัมมาบะอ์ ฟะยาอิบาดัลลอฮ์ อิตตะกุลลอฮ์วะอูซีกุมวะนัฟซีบิตักวะลลอฮ์ วะบิฏออะติฮิละอัลละกุมตุฟลิฮูน ถึงแม้จะเป็นสิ่งที่เราทราบดีแต่เพื่อเป็นการตักเตือนซึ่งกันและกันว่า วันนี้วันศุกร์ ตามปฏิทิน เป็นวันที่9ของเดือนมุฮัรรอม และพรุ่งนี้เป็นวันที่10ตามประกาศของสำนักจุฬาราชมนตรีวันศุกร์ที่แล้ว เป็นวันปีใหม่ก็คือวันที่1เดือนมุฮัรรอมก็แสดงว่าวันนี้เป็นวันที่8และพรุ่งนี้มะรืนนี้ก็เป็นวันที่9และวันที่10เพื่อเป็นการตักเตือนซึ่งกันและกันเราควรที่จะ ถือศีลอด ถึงแม้ในสมัยนบี ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ท่านได้สนับสนุน ให้บรรดาซอฮาบะห์นั้นถือศีลอดในวันที่10เดือนมุฮัรรอม แต่ก่อนที่ท่านจะเสียชีวิต ท่านได้เอ่ย และก็ได้กล่าวแก่บรรดาซอฮาบะห์ว่า อย่าให้ได้เหมือนกับบรรดายิว ที่ถือศีลอดในวันที่10ของเดือนมุฮัรรอมนบีก็บอกว่าละอินบะกีตุ ฟิลอามิลมุกบิลอินชาอัลลอฮ์ละอะซูมันนัตตาซิอ หากชีวิตของฉันเนี่ย ยังคงอยู่ต่อไปอีก ถึงปีหน้าอินชาอัลลอฮ์ฉันก็จะถือศีลอดในวันที่9ด้วย แต่ อาจารย์ที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กำหนดแก่ท่านนบี นบีแค่ กล่าวและพูดว่า ท่านอาซามที่จะถือศีลอดในวันที่9ด้วยพร้อมๆกับวันที่10แต่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กำหนดชีวิตของท่าน ท่านเสียชีวิตก่อน บรรดาซอฮาบะห์และบรรดาตาบีอีนอุลามะทั้งหลาย เห็นพ้อง ว่าในเมื่อนบีได้พูดอย่างนั้น แสดงว่าการถือศีลอดนั้น สุนัตสำหรับประชาชาตินี้ก็คือไม่แค่วันที่10เพียงวันเดียว แต่วันที่9ด้วยสำหรับผู้ที่จะถือศีลอดเพราะการถือศีลอดนี่เป็นสุนัตแล้วแต่ใครจะถือหรือไม่ถือ แต่สิ่งที่สำคัญก็คือ การถือศีลอด1วันในเดือนมุฮัรรอมก็คือในวันที่10เดือนมุฮัรรอมเนี่ยนบีบอกว่ายุกัฟฟิรุสซะนะตัลมาฎียะห์ ก็คือเป็นการลบล้างบาป1ปีที่ผ่านมา อัลฮัมดุลิลละห์พี่น้องครับ เราได้เจอและก็ได้พบกับสิ่งต่างๆที่นำไปสู่การลบล้างบาปของเรานั้นย่อมมีมากมายในชีวิตเรา ไม่ว่าจะถือศีลอดในวันอาราฟะห์ เรากุรบาน ในวันอีดิลอัฎฮา การถือศีลอดในวันที่10ของเดือนมุฮัรรอมและหลายๆอย่าง ที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ถ้าพูดภาษาชาวบ้านง่ายๆก็คือจงใจที่อยากจะให้บ่าวทุกคนนั้นอยู่ในความบริสุทธิ์สะอาดปราศจากความผิดถึงแม้เรายอมรับว่าเราเป็นมนุษย์ธรรมดาคนหนึ่ง ย่อมมีผิดพลาด อาจจะถึงกับบางคนนะครับวัลอียาซุบิลละห์จนกระทั่งถึงบาปใหญ่ แต่บาปเล็กๆเราไม่ปฏิเสธนะครับว่าเรา เป็นคนธรรมดาคนหนึ่งที่ย่อมมีทั้งบาปเล็กและบาปใหญ่ บาปเล็กอัลลอฮฺตะอาลาจะลบล้างด้วยการประกอบคุณงามความดี ไม่ว่าจะเป็น ส่วนตัวหรือส่วนรวม แต่บาปใหญ่เราจำเป็นที่จะต้องเตาบัต จะต้องกลับตัว และก็จะต้องรู้สึกเสียใจเสียดายเป็นอย่างยิ่งที่เราเคยก่อสิ่งที่ไม่ดีในชีวิตเรา และทุกคนคงปรารถนา ที่จะเป็นผู้บริสุทธิ์ อย่างน้อย ก็คือวาระสุดท้ายของชีวิต ซึ่งอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้บอกในอัลกุรอาน2ครั้ง วะลาตะมูตุนนะอิลลาวะอันตุมมุสลิมูน สู่เจ้าอย่าได้เสียชีวิตยกเว้นสู่เจ้าจะต้องเป็นมุสลิมที่สมบูรณ์ อายะห์แรกในซูเราะห์อัลบะเกาะเราะห์ และอายะห์ที่สองที่เรามักจะได้ยินได้ฟังเสมอในคุตบะห์ก็คือ ในอายะห์ซูเราะตุอัลอิมรอนวะลาตะมูตุนนะอิลลาวะอันตุมมุสลิมูน เจ้าอย่าได้เสียชีวิต คงไม่มีใครยอมรับว่าตนเองจะต้องไปตายในวันไหนแต่ย่อมรู้และเข้าใจดีว่า เราสักวันหนึ่งจะต้องตาย เราไม่ได้กำหนดวันตาย ว่าเราจะตายในวันไหน แต่เรา วาญิบจะต้องตาย แต่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลายังสั่งเสียให้เราเนี่ย ได้เตรียมเสบียงและก็จงเป็นมุสลิมที่ดีเถิด จงเป็นมุสลิมที่บริสุทธิ์สะอาด ทั้งกายวาจาและใจ ซอฮิรและบาตินทุกสิ่งทุกอย่างที่เราจะนำไปสู่การถวายหรือการเข้าเฝ้าอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นจะต้องเป็นสิ่งที่สะอาดบริสุทธิ์ ดังนั้นเพื่อเป็นการตักเตือนซึ่งกันและกันพี่น้องครับ เรา อาจจะมีสิ่งที่ผิดพลาดในชีวิต ทั้งเราระหว่างเรากับอัลลอฮ์และเรากับเพื่อนมนุษย์ ทุกเวลาเรามีโอกาสที่จะขอมาอัฟ ที่จะเตาบัต ที่จะอิสติฆฟาร ที่จะหวนกลับไปสู่หนทางที่ถูกต้อง ดังนั้นเพื่อเป็นการ เตือนตัวผมเอง และพี่น้องที่ผมเคารพรักทุกท่านว่า จากอายะห์ที่เราได้ยินได้ฟังเกือบทุกอาทิตย์นั้น ขอให้ซึมเข้าไปในความรู้สึกว่าเราจะต้องเป็นมุสลิมที่แท้จริง และผมขอหยิบยก หะดีษที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมกล่าว ลายุมินุอะฮัดุกุม มีหลายๆหะดีษนะครับ ซึ่งแปลว่าคนคนหนึ่งในหมู่สู่เจ้ายังไม่สมบูรณ์ในเรื่องอีหม่านในเรื่องการศรัทธาซึ่งหะดีษเหล่านั้นมีดังต่อไปนี้ หะดีษที่หนึ่งลายุมินุอะฮัดุกุมฮัตตายุฮิบบะลิอะคีฮิมายุฮิบบุลินัฟซิ คนคนหนึ่งในหมู่สู่เจ้าจะยังไม่สมบูรณ์อีหม่านของเขาหรือ อีหม่านยังไม่สมบูรณ์จนกว่าเขาจะรักพี่น้อง ของเขาที่เป็นมุสลิมที่เป็นมุมินด้วยกันเหมือนกับเขารักตัวเขาเอง หะดีษที่สองลายุมินุอะฮัดุกุมฮัตตาตะกูนะฮาวาฮุตะบะอันลิมาจิตุบิ คนคนหนึ่งในหมู่สู่เจ้าจะยังไม่ศรัทธาสมบูรณ์จนกว่าฮาวานัฟซูของเขาจะได้ตามทุกสิ่งทุกอย่างที่ฉันได้สอนไว้ หะดีษที่สามลายุมินุอะฮัดุกุม ฮัตตายะมะนุจารุฮูบะวาอิกะฮู คนคนหนึ่งในหมู่สู่เจ้าจะยังไม่ศรัทธาเต็มเปี่ยม จนกว่า เพื่อนบ้านของเขารู้สึก ปลอดภัยจากความชั่วร้าย ที่เขาอาจจะก่อกับเพื่อนบ้าน หะดีษที่สี่สุดท้าย ลายุมินุอะฮัดุกุม ฮัตตาอะกูนะอะฮับบะอิลัยฮิมินนัฟซิฮิวะวะลดิฮิวะวาลิดิฮิวันนาซิอัจมะอีน คนคนหนึ่งจะยังไม่ศรัทธา สมบูรณ์ จนกว่าฉันเนี่ยหมายถึงนบีบอกตัวเองนะครับนบีบอกว่าฉันเนี่ยเป็นที่รักของคนคนนั้น ยิ่งกว่าชีวิตของเขา ลูกของเขาพ่อแม่ของเขา และมนุษย์ทั้งปวง แสดงว่าหะดีษสุดท้ายนี่นบีบอกให้เราทุกคน รักนบี มากกว่ารักตัวเอง รักเพื่อนมนุษย์ อัลฮัมดุลิลละห์ใครก็ตามที่รักนบี ก็แน่นอนนะครับเขาปรารถนาที่จะอยู่กับนบี นบีก็บอกว่าใครก็ตามที่จะได้อยู่กับฉันในวันกิยามะห์ เขาจงศอลาวาตแด่ฉัน และจงปฏิบัติตามหลักคำสอนของฉัน ให้กลายเป็นกิจจะ กลายเป็นวิถีชีวิต และแน่นอนนะครับ ยุคปัจจุบันเป็นการยุคฟื้นฟู เพื่อให้ทุกคนนั้นได้รู้ ได้เข้าใจหลักการศาสนาและมาเข้าใจศาสนามาปฏิบัติศาสนาให้มากขึ้น อัลฮัมดุลิลละห์ เราภูมิใจ ที่เรามีสิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆมากมายณเวลานี้ทุกที่ทุกเวลาเราสามารถที่จะเรียนรู้และสามารถที่จะเพิ่มพูนความรู้ ตามความต้องการของเรา แต่ก็ขึ้นอยู่กับแต่ละคนว่า จะเอามากน้อยเพียงใดแล้วก็จะปฏิบัติ อย่างไร ดีหรือไม่ก็ขึ้นอยู่กับแต่ละคนผมหวังเป็นอย่างยิ่ง เรา เป็นบ่าวที่ดีแล้วก็เป็นบ่าวที่พยายามพัฒนาอย่างต่อเนื่องไม่ว่าวันเวลาเดือนไหนเวลาไหนปีไหน จะผ่านชีวิตเรากี่ปีกี่ปีแต่เราย่อมเป็นบ่าวที่ดีของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาและก็ทุกสิ่งทุกอย่างด้วยความอิคลาสด้วยความบริสุทธิ์ใจอัลลอฮ์ตะอาลาจะทรงชี้นำสิ่งที่ดีงามแก่เราทั้งโลกนี้และอาคิเราะห์ วันศุกร์ เป็นวันรวมตัวของบรรดามุสลิมทั่วโลก ในมัสยิดต่างๆตามเวลาของแต่ละประเทศ และทุกคน ต่าง ทำความดี ด้วยการ บริจาคทำทาน อ่านคัมภีร์อัลกุรอานอ่านซูเราะห์อัลกะฮฟี และอย่าลืมศอลาวาตแด่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเพราะพระองค์อัลลอฮ์และบรรดามลาอิกะฮ์ ต่างประสาทพร ด้วย ความเมตตา ให้กับท่านนบี และเราในฐานะเป็นประชาชาติอัลลอฮ์ทรงเรียกร้องยาอายุฮัลลซีนะอามานูศ็อลลูอะลัยฮิวะซัลลิมูตัสลีมาโอ้บรรดาผู้ศรัทธาทั้งหลายเจ้าจงศอลาวาตและสลามแด่ท่านนบีเถิดดังนั้น ช่วงโอกาสนี้เป็นช่วงเวลาที่ดีที่สุดที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะเปิดฟากฟ้าและก็ตอบรับดุอาของเราและเราหวังเป็นอย่างยิ่งเราก็เป็นส่วนหนึ่ง จากบรรดาบ่าวที่อยู่บนโลกนี้ ที่ดุอาของเราจะถูกตอบรับ อะอูซุบิลลาฮิมินัชชัยฏอนิรเราะญีมอินนัลลอฮะวะมะลาอิกะตะฮูยุศ็อลลูนะอะลันนบียาอัยยูฮัลลซีนะอามานูศ็อลลูอะลัยฮิวะซัลลิมูตัสลีมาอัลลอฮุมะศ็อลลิวะซัลลิมวะบาริกอะลานบีนามุฮัมมัดวะอะลาอาลิฮิวะศอฮบิฮิอัจมะอีนอัลลอฮุมะฆฟิรลิลมุสลิมีนวัลมุสลิมาต والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات اللهم أعز الإسلام والمسلمين <clears throat> وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداء الدين وأهلك الكفرة والملحدين يا رب العالمين ربنا عليك توكلنا وإليك أنبنا وإليك المصير ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وقنا عذاب النار وقنا.